เจ้าหมาน้อยแย่เจ้าแมวน้อย
เจ้าเหมียว
พี่ชายคะ
เย้ย เป็นไปไม่ได้นะ ว้าวสุดยอดไปเลยใครก็ได้ช่วยบอกทีที่โลกกำลังจะแตกอย่างนั้นเหรอในที่สุดฉันก็จะได้สละโสดสักที แต่ฉันยังไม่รู้เลยว่านี่จดหมายใครนะ แล้วนี่มันผ้าเช็ดหน้าใครแล้วเนี่ยอะจะ ฮะ ผ้าเช็ดหน้าใครเนี่ยอยากจะรบกวนเธอช่วยลูบหัวฉันหน่อยได้ไหมอะ เออ ลูบหัวเธอเนี่ยนะ เธอคงไม่มีทางเป็นหมาของฉันใช่ไหม
ไม่หรอก
สรุปนี่จดหมายเธอใช่ไหมแล้วนี่ก็ผ้าเช็ดหน้าเธอใช่ไหม ตกลงใช่ของเธอไหม ไม่ น่าจะรุนแรงไปหน่อยมั้งนะ ว้าวว้าวว้าวซายุกิเธอปลดเสื้อลงทำไมเนี่ยแล้วนั่นมันปลอกคอหมาไม่ใช่เหรอ
ฉันชอบตอนเธอรุนแรงใส่นะได้โปรดรับฉันไปเลี้ยงด้วยเธอ มาเร็วเจ้านายคาจุงฉันออกไปเดินเล่นดีกว่านะ
ว้า อ้าวไม่จริงนะบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วในชีวิตสละโสดของฉันอย่างนั้นเหรอชอบไปเจออะไรแบบนี้ด้วย
วิตกขนาดนั้นเป็นอะไรหรอ
ยินดีต้อนรับกลับค่ะเจ้านายคะ
เอาละฉันว่าฉันไปให้พระตั้งชื่อใหม่เสริมดวงดีกว่า
ฉันไม่อยากเป็นแค่คนรับใช้แต่ฉันอยากเป็นทาสรับใช้คุณนะคะได้โปรดตีฉันแรงๆนะคะ
ใจเย็นก่อนนะเธอเป็นบ้าอะไรไปเนี่ยเอาเลยนายจะได้รู้ว่านั่นคือผ้าเช็ดหน้าของเธอหรือเปล่า จงเข้าฝั่งพระธรรมซะกระตุกจิตกระชากใจ
อย่าไปฟังอาจารย์ขาว
เอาละสะบัดก้นของเธอให้แรงเลยเพื่อนเสียงมันจะต้องไพเราะสนอหูแน่ๆ
ว้าวฉันว่ามันจะต้องพอแน่ๆเลย
พวกแกนั่นแหละอย่ามายุ่งกับชีวิตฉัน
กกนนั่นมันของผู้หญิงใช่ไหมฮะ
เอาไงดีวะ ผู้ชายตั้งหากละเฮ้ออ๋อ
ฮึบเออ มันเป็นไรนะเพื่อนรัก
อ๋ออ๋อ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายจะขโมยกกนเพื่อนสนิทของนายน่ะ <laughs> ชิบเลยคู่นี้
นี่มันบ้าอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าเธอข้างผู้ชายกับผู้ชายรักกันน่ะ
ใช่มันคืองานอดิเรกของฉัน
เดี๋ยวนะนี่เธอก็เป็นโรคจิตอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเอาไปสองดุนเลยช่วยกดแล้วฟัดเหวี่ยงกับเพื่อนสนิทผมทองของนายทีเถอะ
ไม่มีวัน
งั้นฉันจะแทลงทวิตเตอร์ว่านายขโมยกกนของผู้ชายออกมานะ
เออ เฮ้